สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับนาฬิกามานำเสนอเพื่อนๆนะครับ นาฬิกาที่เราใช้กันในท้องตลาดทุกวันนี้ก็จะมีหลายแบบที่เราพิจารณาเลือกนะครับอันนี้ผมมีเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับ เพื่อนท่านใดที่แบบมีความสงสัยกับ เรื่องนาฬิกาที่เรา ซื้อใช้กันนะครับ นาฬิกาแบบนี้นะครับนี่ฮะข้างนอก ดูจากดูข้างในปั๊บก็เห็นจากเครื่องก็จะเป็นลักษณะ เครื่องที่ซ่อมไม่ได้ก็คือเป็นแบบเครื่องไม่มีน็อต ถอดได้ไม่สามารถถอดเครื่องได้นะครับ เป็นแบบย้ำนะฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับนี้ไม่มีน็อตนะครับเราทำได้แค่เปลี่ยนถ่าน ถ้าเดินก็ใช้ได้ต่อแต่ถ้าไม่เดินก็ ทิ้งได้เลยนะครับ อันนี้คือลักษณะของนาฬิกาแฟชั่นนะครับ แค่นี้ครับนาฬิกากลุ่มแฟชั่นและถ้าเป็นกลุ่มพวกนาฬิกาที่มาตรฐานขึ้นมาแล้วลักษณะนี้ฮะถ้าเป็นนาฬิกาเป็นยี่ห้อขึ้นยี่ห้อดีๆขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม นาฬิกาเครื่อง ญี่ปุ่นนะครับประมาณนี้ครับเครื่องแบบนี้คือเราสามารถ ถ้ากลุ่มแบบนี้เราสามารถล้างเครื่องซ่อมได้มีเห็นไหมเพื่อนๆเห็นกระสเก็ตจะมีน็อตนะครับน็อตที่เราสามารถรื้อล้างถอดประกอบอย่างนี้เราสามารถซ่อมได้เวลาเสียนะครับความแตกต่างของนาฬิกาที่เสียแล้วซ่อมได้กับซ่อมไม่ได้ครับก็มีประมาณเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ นาฬิกาก็จะมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับเครื่องเขาจะมี ไม่ใช่มีอย่างเดียวนะครับตัวนี้จะเป็นเนี่ยคล้ายๆตัวที่เนี่ยข้างนี้ครับ ลักษณะคืออย่างนี้นี่ข้างใน เนี่ยถอดมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือหอยเปรียบเทียบกันนะครับอันนี้คือนาฬิกาเครื่องดำตัวนี้นะครับตัวนี้คือซ่อมไม่ได้นะครับถ้าเสียนี่คือ ทิ้งอย่างเดียวนะครับทำได้แค่เปลี่ยนถ่าน นะฮะ ตัวนี้ ถอดประกอบไม่ได้นะครับไม่มีน็อตนะครับเครื่องตัวนี้คือ รุ่นที่ ฮะเครื่องดำนะครับอย่างนี้คืออยู่ในนาฬิกากลุ่มพวกแฟชั่นอะไรอย่างนี้ครับนี่เหมือนกันครับตัวนี้ก็นาฬิกาแฟชั่นอีกชิ้นอีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ไม่สามารถ ล้างเครื่องไม่สามารถซ่อมได้นะครับ เห็นไหมครับไม่มีน็อตนะครับมีย้ำเครื่องมันจะติดมาเลยอย่างนี้นะครับ แบบ นาฬิกาเครื่องที่เป็นมาตรฐานขึ้นมาเยอะๆก็จะเป็นกลุ่มพวก อย่างเงี้ยครับนาฬิกาญี่ปุ่นนะครับนาฬิกา ที่เป็นหลายๆเข็มครับเครื่องข้างในก็จะเป็นที่เข็มเล็กเข็มน้อยเยอะๆนะครับนาฬิกาเครื่องก็จะใหญ่ขึ้นมานะฮะ แล้วกลุ่ม อย่างนี้ฮะเนี่ยฮะเครื่องดำอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับซ่อมไม่ได้นะครับ ซ่อมไม่ได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเสียก็ทิ้งนะครับ เครื่องก็ Japan เหมือนกัน Japan แต่ว่า Japan แบบซ่อมไม่ได้นะครับตัวนี้นี่คือทำมีช่องให้เปลี่ยนถ่านได้อย่างเดียวถ้าเปลี่ยนถ่านเดินก็ ใช้ได้ถ้าเป็นเปลี่ยนถ่านไม่เดินก็เราทำอะไรมากไม่ได้นะครับเราแค่เป่าๆล้างๆแค่นั้นนิดๆหน่อยๆครับ นี่ผมเอามาให้ดูให้เพื่อนๆดูได้ตัวเป็นตัวอย่างนะครับว่า ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามีหลายท่านมากเลยที่สงสัยว่าทำไมซ่อมไม่ได้ทำไมซ่อมได้อะไรเงี้ย อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยนี่คือเครื่องมาตรฐานนะครับเครื่องมาตรฐานอย่างนี้ซ่อมได้นะครับ ในการที่อยู่ในเครื่องที่อยู่ในกลุ่มที่เครื่องมาตรฐานเครื่องดีนะครับก็เราก็สามารถถอดประกอบล้างเครื่อง ได้อย่างนี้นะครับอย่างนี้มีน็อตมีอะไรเงี้ยฮะมีอะไรเปลี่ยนเวลาชิ้นส่วนอะไรชิ้นไหนเสียเราก็ถอดเปลี่ยนประกอบได้ ฮะ เหมือนกันนะครับนี่อย่างนี้ครับ อย่างนี้เครื่องสภาพเก่าขนาดไหนก็เราก็สามารถซ่อมได้นะครับ ต่อ ถ้าเป็นนาฬิกาที่เราสามารถถอดเครื่องได้เราก็สามารถจะซ่อมได้เปลี่ยนอะไรได้นะครับรุ่นที่เราถอดไม่ได้เราก็จะซ่อมได้ยัง ไม่มีถ้าเราถอดไม่ได้เราก็ซ่อมไม่ได้แค่นั้นแหละครับประมาณนั้นอันนี้คือถอดได้นะครับมีน็อต ตัวอย่างครับผมจะถอดให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะ นี่คือ เครื่อง คลิปนี้ผมทำมาเพื่อ ให้เพื่อนๆได้แยกแยะส่วนการเลือกซื้อนาฬิกาเลือกใช้นาฬิกานะครับถ้าเราใช้แบบ ไม่อะไรมากแล้วก็ใช้ดูเวลาก็ ไม่ต้องซีเรียสมากก็ใช้ถูกอย่างนี้ครับได้ไม่เป็นไรนี่ฮะนี่กาแฟชั่นนะครับจะเห็นเกตไหมครับเพื่อน ตัวนี้จะเป็นนาฬิกา ที่เป็นเครื่องแบบ เสียซ่อมไม่ได้นะครับเห็นไหมฮะ ไม่มีน็อตเลยนะครับ นี่อย่างนี้คือถ้าเสียก็ทิ้งได้เลยเราก็ทำได้แค่เปลี่ยนถ่านถ้าปกตินาฬิกาถ้าไม่เสียถ้าเปลี่ยนถ่าน ก็เดินอย่างนี้เราก็ใช้ได้ต่อครับ เราสามารถมาเปลี่ยนถ่านได้แต่เราไม่สามารถซ่อมได้นะครับ อันนี้ตัวอีกตัวชิ้นหนึ่งครับตัวอย่างชิ้นหนึ่งตัวนี้นี่ก็เก่าแล้วนะครับแต่ว่าให้เพื่อนผม เพื่อนสังเกตดูเครื่องนะครับ ตัวนี้เครื่องดีนะครับ เครื่องที่สามารถซ่อมได้นะครับ ผมจะไม่บอกว่า เครื่องของยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนนะครับแต่ว่าผมจะบอกว่า เครื่องที่เรา สามารถซ่อมเปลี่ยนอะไรได้กับไม่เปลี่ยนไม่ได้ซ่อมไม่ได้นะครับนี่อย่างเงี้ย นี่ถ้าเราแกะมาถ้าเจอเครื่องแบบนี้เราก็จะสามารถซ่อมได้เปลี่ยนฐานไม่เดินแล้วก็ซ่อมล้างเครื่องได้นะครับอย่างเงี้ย อย่างนี้ถ้าเจอนาฬิกาแบบนี้เราก็จะมีราคาขึ้นมานิดนึงนะครับ นาฬิกาที่ว่าพอใช้ได้นาฬิกาไม่ถูกจนเกินไปและไม่แพงจนเกินไปนะครับ นาฬิกากลุ่มแบบนี้นะครับอย่างนี้เราสามารถซ่อมได้ล้างเครื่องได้ นะฮะ นะครับผมจะเอาตัวอย่างที่ยี่ห้อนี้ก็ได้ครับนี่ชิ้นหนึ่งนะครับจะเป็นเครื่อง เผื่อเพื่อนๆท่านใด สนใจด้านนาฬิกาก็เข้ามาชมคลิปนี้ได้นะครับ นี่ครับ นะเพื่อน อันนี้เครื่องดีนะครับยี่ห้อนาฬิกาขึ้นมายี่ห้อมียี่ห้อขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งก็จะเป็นเครื่องที่มาตรฐานขึ้นมาครับอย่างนี้ซ่อมได้ล้างเครื่องได้นะครับ เนี่ยเพื่อนนาฬิกาเครื่องจะมันจะไม่เหมือนไม่ใช่ แบบเดียวกันทั้งหมดนะครับนาฬิกาเครื่องก็จะแตกต่างกันไปแต่ยี่ห้อ ของการผลิตนะครับ นะฮะ นี่ครับ ครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นนาฬิกาที่เครื่องมาตรฐานเครื่อง ดีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นะฮะด้วย เครื่อง ตัวนี้เครื่องญี่ปุ่นนะครับ มาตรฐานของเราก็ สามารถซ่อมได้นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นนาฬิกามียี่ห้อขึ้นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นนาฬิกา มาตรฐานนะครับ ผมจะ ให้เพื่อนๆดูข้างในนะครับว่าจะเครื่องจะสวยไหมครับเครื่องจะเป็นลักษณะไหนนะครับ นาฬิกาตัวนี้คือเขาเรียกนาฬิกา2เข็มครึ่งนะครับ นะฮะ2เข็มครึ่งก็คือมี2เข็มงั้นของเข็มใหญ่ด้านบนแล้วก็ เข็มเล็กๆข้างล่างนั่นฮะเห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็น นี่ครับ เครื่องลักษณะข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นะฮะเครื่องสวยไหมครับอย่างนี้คือ นาฬิกาจะแบบนี้จะสามารถซ่อมได้นะครับ นาฬิกากลุ่มแบบนี้ก็จะสามารถ ซ่อมได้ มาตรฐานนะครับ นาฬิกาเครื่องดีๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นะ ก็จะราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ นี้ผมจะนำเสนอเฉพาะกลุ่มนาฬิกาที่ใช้ถ่านนะครับเพื่อนๆนาฬิกามีอีกหลายแบบนะครับรุ่นที่ใช้ออโต้ไขลานหรือนาฬิกา automatic และไขลาน ก็จะมีแบบนึงในรุ่นที่ผมให้ดูเฉพาะกลุ่มที่ใช้ถ่านนะครับเห็นไหมฮะเพื่อน เป็นนาฬิกาเครื่องมาตรฐานก็จะเป็นเครื่องลักษณะประมาณนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ เครื่องที่สามารถซ่อมได้เปลี่ยนถ่านได้นะครับอายุงานการใช้ก็จะ ยืดยาว กว่านาฬิกาที่ เป็นลักษณะของนาฬิกาแฟชั่นนะครับนาฬิกา นะฮะเพื่อนๆฮะผมนาฬิกาแฟชั่นนาฬิกาอย่างนี้นะครับ ครับผม ในเบื้องต้นให้ผมเพื่อนให้เพื่อนๆได้ แยกแยะนาฬิกากลุ่ม นาฬิกาแฟชั่นนาฬิกามาตรฐาน นาฬิกานี่ฮะ ผมก็จะทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเพื่อให้ เพื่อนๆ ได้ จำแนกออกนะครับว่าเป็นนาฬิกา ประเภท ไหนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการ หาคลิปดีๆทำคลิปดีๆมานำเสนอเพื่อนๆ ต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ